นี่คือร้านจอนนี่แซบในเมื่อวันถึงเวลาวันหนึ่งมันอิ่มตัวของมัน ผมก็เปลี่ยนหาแนวอร่อยๆมาให้คนอุบลได้ทานอีก นี่คือการอีกการต่อสู้ของผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สู้ต่อไปนะครับ คนเรานะครับ ทางที่เดินบางทางมันอาจจะเจอทางตัน เราอาจจะถอยหลังมาใหม่ เพื่อที่จะเริ่มต้นหาทางเดินใหม่ๆ เช่นกันกับธุรกิจครับ ที่นี่เคยเป็นร้านจอนนี่แซบประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมันถึงเวลาของมันมันถึงจุดอิ่มตัวจุดหนึ่ง ผมเลยเปลี่ยนจากร้านลาบต้มส้มตำไก่ย่าง มาเปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นวัดดงมูลเหล็ก สู้ต่อครับ สู้ต่อด้วยทำเลกลางเมืองตัวจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ลูกค้ามาทานเยอะแยะเลย เข้าออกเข้าออกทั้งวัน เป็นอีกหนึ่งร้านที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองอุบลราชธานี มาอุบลมาทานเนื้อตุ๋นสายเนื้อตุ๋นไม่ควรพลาดครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ใครเห็นคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะครับ นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของการสู้ชีวิต ผมสู้ชีวิตมาก สู้ทุกอย่างมาขอให้เพียงแต่ได้ทำสิ่งดีๆ ให้เกิดประโยชน์ต่อครอบครัวสังคมแผ่นดินประเทศชาติและประชาชนนะครับ นี่กับอีกหนึ่งธุรกิจของผม ธุรกิจใหม่ครับนี่โอ้ดูลูกค้ามาอุดหนุนเยอะแยะเลยนะครับ เมนูแนะนำครับมีหมูสะเต๊ะด้วย โอ้ไหนสะเต๊ะโอ้โหมีหมูสะเต๊ะ มีน้ำเก๊กฮวยกระเจี๊ยบเฉาก๊วย ขนมหวานลูกชิ้น นี่เลย เนื้อตุ๋นอร่อยอร่อยนะฮะเนื้อตุ๋นนะฮะนี่เอ็นแก้ว เอ็นแก้วลูกชิ้น โอ้โห มาเลยครับ ผ่านมาอุบลราชธานี แต่ก่อนที่นี่คือร้านจอนนี่แซบในเมื่อวันถึงเวลาวันหนึ่งมันอิ่มตัวของมัน ผมก็เปลี่ยนหาแนวอร่อยๆมาให้คนอุบลได้ทานอีก นี่คือการอีกการต่อสู้ของผมนี่ครับบรรยากาศพี่ๆมาอุดหนุนต้องขอบคุณนะครับ ที่จอดรถสะดวกสบายครับ ร้านกว้างขวางนะฮะอากาศดีๆโล่งๆร้านก๋วยเตี๋ยวเมนูหลากหลายนะฮะดูเมนูหลากหลาย เริ่มต้นที่50 บาท พิเศษ60เนื้อตุ๋นหอมๆครับนี่บรรยากาศน่าทาน มาอุบลราชธานีครับ พี่น้องครับอยู่ตรงสะพานมูลวารินอุบลนี่แหละครับปักหมุดเข้าร้านจอนนี่แซบได้เลย แต่เปลี่ยนชื่อร้านด้านหน้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นวัดดงมูลเหล็กนะครับ มาทานข้าวมาทานนะครับ มีหมูสะเต๊ะ มีกล้วยทับด้วย กล้วยทับก็มีนะครับของกินโบราณ นี่ขนมหวาน นี่ขนมหวานนะครับ นี่มันมีน้ำกระเจี๊ยบเก๊กฮวยและลำไยนี่ครับกล้วยปิ้งหมูสะเต๊ะบรรยากาศครับอร่อยอร่อย นี่คือบรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นสายเนื้อตุ๋นไม่ควรพลาดที่นี่บอกได้เลยว่าหากใครได้มาชิม น้ำซุปหอมๆเนื้อเอ็นเปื่อยๆเนื้อเปื่อยๆลูกชิ้นอร่อยๆและคุณจะติดใจนะครับ ราคาเริ่มต้น 50 บาทเองนะครับพิเศษ 60 นะครับ มาทานได้เลยครับ ที่นี่ เนื้อตุ๋น จอนนี่ตรงนี้เลยนะครับ มาเลยนะครับ บรรยากาศลูกค้าเข้าออกเข้าออกตลอดตลอดเลยนะครับ มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจทุกท่าน ผ่านมาอุบลราชธานี มาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับ นี่มีหมามพอ นี่ม้าม มีม้าม นี่เนื้อตุ๋นครับ เนื้อตุ๋นน่าทานน่าทานหอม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  นี่ครับ เอ็นแก้ว โอ้ยน่าทาน เนื้อสดเนื้อเปื่อยมีหมดนะครับ น้ำซุปหอมๆที่นี่ หากคุณมาทานแล้วคุณจะบอกได้เลยว่าที่นี่อร่อยมากครับ ไม่ได้ยอนะครับ ไม่ได้อวยนะครับ อร่อยจริงๆ แล้วมาทานนะครับ ฝากชาวอุบลชาววาริน ผ่านมาให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นสายเนื้อตุ๋นไม่ควรพลาดครับ อยู่ตรงนี้ครับ ร้านจอนนี่แซบเก่าครับ ลาไปก่อนครับ ขอทุกท่านร่ำรวยครับ สวัสดีครับ